ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้ทีมงานจะทำการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นคือเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนที่จะขึ้นถึงปีใหม่กันนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรค่ะ ในคลิปนี้ทีมงานอาศัยหลักการพยากรณ์จร ซึ่งอ้างอิงความรู้โหราศาสตร์จากตำราจักรทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระประมานุชิตชิโนรสกล่าวไว้ว่า พระเคราะห์ตัวใดจรถึงในชะตา ร้ายดีจะมีมาในมาสาอาทิตย์จร จะแจ้งแห่งดิถีในราศีสาธุธร หนึ่งเก้าห้า อันสัญจร อาจารย์สอนว่าสำคัญ มีความหมายว่าพระเคราะห์จรมีอิทธิฤทธิ์ส่งผลก็ต่อเมื่อได้รับพลังหรือแสงจากดาวอาทิตย์ ซึ่งตำแหน่งของดาวจรในจักรราศีที่จะได้รับแสงจากดาวอาทิตย์ คือเป็น หนึ่งเก้าห้า กับอาทิตย์ คำว่า หนึ่ง หมายถึงร่วมราศีกับดาวอาทิตย์ เก้า คือเริ่มนับจากอาทิตย์ไป เก้า ช่องหรือ เก้า ราศี ห้า คือนับเริ่มจากอาทิตย์ไป ห้า ช่องหรือ ห้า ราศี ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าดาวที่เป็น หนึ่งเก้าห้า กับดาวอาทิตย์ ก็คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับดาวอาทิตย์นั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้ทีมงานจะโฟกัสเฉพาะดาวนพเคราะห์จรที่มีออร่า คือดาวจรที่ทำมุมตรีโกณหรือเป็น หนึ่งเก้าห้า กับอาทิตย์ ส่วนดาวอื่นๆจะถือว่าส่งผลน้อย ส่งผลไม่โดดเด่นค่ะ
ในการพยากรณ์ด้วยหลักการนี้ เจ้าชะตาสามารถตรวจเช็คเพิ่มเติมได้อีกว่า ดาวจรที่รับแสงจากอาทิตย์ในการพยากรณ์ เป็นดาวที่ดีหรือร้ายสำหรับตัวเรา โดยอาศัยการดูพื้นดวงชะตาเป็นสำคัญ อาศัยหลักการจากตำราเคล็ดลับโหราศาสตร์ฉบับพิสดารและกาลจักร โดยโหรแชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์กล่าวไว้ว่า ดาวเดิมดี จรมาดี ดาวเดิมร้าย จรมาก็ร้าย ดาวเดิมดีนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพ สหัชชะ ลาภะ ปัตตนิ ของดวงชะตากำเนิด ดาวเดิมร้ายนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพอริมรณะวินาศะของดวงชะตากำเนิด ดังนั้นถ้าเรามีดวงเดิม หรือดวงชะตากำเนิดอยู่ เราก็จะรู้ได้ว่าพื้นดวงของเรานั้นมีดาวอะไรบ้างที่ดีต่อลัคนา ดาวที่ภพสหัชชะนั้นหมายถึงมิตร ดาวในช่องนี้จึงเป็นเพื่อนของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมให้นับหนึ่งที่ลัคนา ช่องที่สองจะเป็นกระดุมพระ ช่องที่สามเป็นสหัชชะ บางตำราจึงเรียกว่าดาวที่เป็นสามกับลัคนา ดาวที่ภพปัตตนิแปลว่าภรรยา ดาวในช่องนี้จึงเป็นคู่ครอง คนสนิท คนรู้ใจของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่อยู่ตรงข้ามกับลัคนา จึงเรียกว่าช่องเล็งลัคนา หรือเป็นเจ็ดกับลัคนา ดาวที่อยู่ในภพลาภะแปลว่าลาภผล ความสำเร็จ และสิ่งที่ลัคนาจะได้รับ เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่เป็นสิบเอ็ดกับลัคนา ในแต่ละช่องอาจจะมีดาว ไม่มีดาว หรือมีดาวหลายดวงก็เป็นได้ เราก็จดจำทำบันทึกเอาไว้ ว่าดาวเหล่านี้เป็นดาวที่ดีประจำตัวเรา
และในทางกลับกันเราก็มาดูว่าพื้นดวงของเรามีดาวเดิมอะไรบ้างที่ร้ายต่อลัคนาของเรา ดาวที่ภพอริแปลว่าศัตรู ดาวในช่องนี้จึงเป็นศัตรูอุปสรรคของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็นหกกับลัคนา ดาวที่ภพมรณะแปลว่าความตาย ดาวในช่องนี้จึงเป็นโรคภัย ความตายและความเสื่อมโทรมของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็นแปดกับลัคนา ดาวที่ภพวินาศะแปลว่าความพินาศ ดาวในช่องนี้จึงเป็นความพินาศเสียหายและความล่มสลายของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็นสิบสองกับลัคนา ดาวที่ดีเมื่อจรมาดีก็ส่งผลดีเลิศประเสริฐศรี แต่ถ้าจรมาตกช่องเบียนคืออริมรณะวินาศะก็ยังช่วยลดทอนโทษให้เบาบางลงได้ ส่วนดาวที่ร้ายกับเรา เมื่อจรมาร้ายส่งผลร้ายอย่างแน่นอน แต่สำหรับดาวที่ไม่ดีและไม่ร้าย ก็สามารถทำนายผลกลางๆไปตามนิสัยดาวได้เลยค่ะ เมื่อได้หลักการดังนี้แล้ว การดูดาวจรก็จะรู้ดีร้ายได้ชัดเจน และเป็นเรื่องเฉพาะของเจ้าชะตาชี้ชัดได้อย่างแม่นยำค่ะ
ในตอนนี้ทีมงานได้เปิดปฏิทินโหราศาสตร์เพื่อดูดาวในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนี้ สิ่งที่โฟกัสคือดูว่าดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีใดและส่องแสงหรือตรีโกณถึงดาวจรใดเพื่อดูว่ามีดาวพระเคราะห์ใดที่มีออร่าส่งผลต่อดวงชะตาบ้าง ต่อมาคือดูว่าดาวพระเคราะห์ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึงได้ทำเนียบใดบ้าง และดูว่าดาวพระเคราะห์มีการโคจรอย่างไร เป็นปกติหรือไม่ หรือถ้าพระเคราะห์ใดโคจรมน พักเสริฐ ก็จะต้องนำมาประกอบวิเคราะห์คำพยากรณ์ร่วมด้วย เรามาดูที่ดาวอาทิตย์กันก่อน ดาวอาทิตย์เดินตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต ตามปกติจะยกย้ายราศีทุกๆกลางเดือน ตามปฏิทินดาวเราจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ที่ราศีกัน ช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลา ดาวอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีตุล และอยู่ที่ราศีตุลไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ยกเข้าราศีพิจิก และอยู่ที่ราศีพิจิกไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีธนู และอยู่ที่ราศีธนูไปจนถึงสิ้นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นเราก็ดูว่าดาวใดบ้างที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับอาทิตย์ คือเป็นหนึ่ง เป็นเก้า เป็นห้า กับดาวอาทิตย์ ลองสังเกตดูตามรูป ทีมงานได้ทำเครื่องหมายพระอาทิตย์ไว้ทั้งสามมุม และเน้นตัวเลขดาวจร ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง เป็นเลขไทยแบบหนาสีเหลือง ดาวนี้จะเป็นดาวที่มีอิทธิฤทธิ์ อิทธิพล ส่งผลถึงดวงชะตาของเราอย่างแน่นอน แต่จะมาอย่างไร ช่วงไหน เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
เมื่อเราดูตามไทม์ไลน์ของดาวอาทิตย์ เพื่อหาดาวพระเคราะห์ที่ได้รับแสงหรือตรีโกณกับดาวอาทิตย์ดังนี้ ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันจะส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีกัน ในวันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ดาวพฤหัสและมฤตยูที่ราศีพฤษภในวันที่ หนึ่งถึงสิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีมิถุนในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีตุลในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม และส่องแสงถึงดาวเสาร์ที่ราศีกุมวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิกจะส่องแสงถึงดาวเกตที่ราศีพิจิกในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สอง ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีพิจิกในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีกรกฎในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวราหูที่ราศีมีนในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมและในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนูไม่มีดาวพระเคราะห์จรที่ส่องแสงไปถึง ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงสิ้นปี สองห้าหกเจ็ด ค่ะ
เมื่อเราได้ช่วงเวลาที่ดาวสะท้อนแสงจากอาทิตย์เป็นไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เราจะกล่าวถึงองค์ประกอบสำคัญของการพยากรณ์ดาวจรที่นักพยากรณ์ลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือการโคจรของดวงดาว ก่อนที่จะทำนายต้องดูว่าดาวเดินปกติดีหรือไม่ ถ้าเดินตรงก็ทายไปตามตรง ถ้าเดินวิปริตก็ต้องทำนายให้สอดคล้องกับการเดินของดวงดาวด้วย ทีมงานได้ทำกราฟิกแสดงการโคจรวิปริตไว้เพื่อให้ทุกคนดูง่ายขึ้น พร้อมสรุปเป็นตารางได้ดังนี้ ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระเคราะห์ที่โคจรวิปริตมีอยู่สี่ดวง คือดาวพุธโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน ไปจนถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้า หรือปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ไปจนถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวมฤตยู โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบเก้า มกราคมปีหน้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเราได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้ว เราก็จะเข้าสู่ภาคพยากรณ์กันต่อเลยนะครับ ในภาคพยากรณ์ ทีมงานจะไล่ตามไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ไปจนถึงสิ้นปี โดยมีลำดับดังนี้ เราจะแบ่งช่วงเวลาการพยากรณ์ตามดาวอาทิตย์ออกเป็น สี่ ช่วง คือช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ราศีกัน ดาวอาทิตย์อยู่ราศีตุล ดาวอาทิตย์อยู่ราศีพิจิก และดาวอาทิตย์อยู่ราศีธนู และในแต่ละช่วงนั้น เราจะแบ่งเป็นช่วงย่อยลงไปอีก ตามดาวจรที่อาทิตย์ส่องแสงถึง หรือตรีโกณถึง โดยทีมงานจะเริ่มจากการดูดาวจรที่มีช่วงระยะเวลาที่สั้นที่สุดเป็นลำดับแรก และไล่เรียงไปจนครบทุกดาวนะครับ วิธีการพิจารณาดูดาวอาทิตย์จร กับดาวจรที่อาทิตย์ตรีโกณถึง เราก็จะดูว่าดาวจรนั้นอยู่ในเรือนชะตาใดของลัคนา และพยากรณ์ผลที่เกิดขึ้นของลัคนาแต่ละราศี โดยเรียงลำดับเวลาจากน้อยไปหามากนะครับ ในช่วงแรก ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกัน คือวันที่ หนึ่งถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกัน จึงตรีโกณถึงราศีกัน ราศีมังกร และราศีพฤษภ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์ก็คือดาวจันทร์ พุธ พฤหัสบดี และมฤตยู เราจะไล่ไปทีละดาวกันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกร วันที่ หนึ่งถึงสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวจันทร์สถิตราศีกันไม่มีทำเนียบ จรอยู่ในภพสุภะการโคจรปกติ ทำนายได้ว่าจะมีเหตุเกิดขึ้นกับเจ้านายหรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ หากดวงเดิมของเรามีจันทร์ได้ตำแหน่งดี จะเกิดเรื่องดีๆกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเรื่องที่เป็นความเจริญก้าวหน้า มีความคิดที่ดีๆเกิดขึ้นแต่หากในดวงชะตาของเราเดิมนั้นจันทร์เสีย จะเกิดเรื่องที่เป็นปัญหาอุปสรรค บั่นทอนสุขภาพ หรือเกิดความเสียหายกับผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา ต่อมาวันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีกัน ดาวพุธได้ทำเนียบเกษตรและมหาอุดที่ภพสุภะ การโคจรปกติ จึงทำนายได้ว่าเจ้าชะตารู้สึกคิดมากวิตกกังวลในสิ่งที่จะพูด หรือตรึกตรองว่าควรจะพูดอะไรดี ถ้าหากดาวพุธในดวงเดิมของเราได้ตำแหน่งดี เราก็จะคิดในแง่ดีกับเรื่องที่จะพูดจะเจรจา เราจะคิดว่าพูดอย่างไรดีถึงจะได้ผลที่ดีและคุ้มค่า แต่หากดาวพุธเดิมของเราอยู่ในตำแหน่งที่เสีย จะกลายเป็นความวิตกกังวลในเรื่องที่จะพูดเราคิดว่าจะพูดสิ่งใดดีให้มันเสียหาย หรือว่าคิดว่าพูดอะไรแล้วมันถึงจะเป็นปัญหาทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาได้ วันที่ หนึ่งถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์สถิตราศีกันภพสุภะการโคจรปกติ ทำนายได้ว่าเจ้าชะตาคิดมากหรือวิตกกังวลในสิ่งที่กำลังจะเข้ามา หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หากอาทิตย์เดิมในดวงของเราเป็นดาวอาทิตย์ที่ดี เราก็จะคิดถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น แต่ในทางกลับกันถ้าในดวงเดิมของเราอาทิตย์เสียจะกลายเป็นความวิตกกังวลถึงสิ่งร้ายๆที่จะเข้ามา ต่อมาคือดาวพฤหัสบดีจรเข้ามาที่ราศีพฤษภภพปุตตะการโคจรพัก จึงทำนายได้ว่าจะได้คนที่มีวุฒิสูงกว่ามาเป็นบริวาร แต่ก็ไม่ได้ค่อยช่วยเหลืออะไร เพราะว่าดาวโคจรพัก เจ้าชะตาจะได้มีอำนาจเกินตัว แต่ก็ไม่สามารถจะใช้อำนาจนั้นได้ทีนี้เราก็มาดูนะคะ ถ้าดวงเดิมของเราเนี่ยพฤหัสบดีได้ตำแหน่งดี ก็หมายความว่าลูกน้องที่แก่กว่ารู้มากกว่า ไม่ค่อยช่วยเหลืออะไร แต่ก็ไม่ทำให้เกิดความเสียหาย แต่ถ้าดวงเดิมของเราพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่เสียก็หมายความว่าลูกน้องที่จรมานะคะ มีอายุแก่กว่ารู้มากกว่าเรา ไม่ช่วยเหลือก็ยังไม่พอยังมาจับผิด และยังมาฟ้องมาร้องเรียนเราอีกด้วยดาวต่อมาคือดาวมฤตยู จรอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ภพปุตตะการโคจรพัก ทำนายได้ว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้จะล่มสลายไปอย่างรวดเร็ว ลูกน้องบริวารล้มหายตายจากหายหน้าหายตาไปอย่างรวดเร็ว ในการทำนายดาวมฤตยูนั้นเราก็ไม่ต้องไปดูว่าเดิมดีหรือว่าร้ายนะคะ เพราะว่ามฤตยูนั้นเป็นดาวกรรม มีลักษณะกดทับทำลายให้อาเพศ เมื่อตกเรือนชะตาใดก็ทำลายในเรื่องนั้น เมื่อรวมราศีกับดาวใดก็ทำลายดาวนั้น ยกเว้นในกรณีที่เจ้าชะตามีดาวรับเป็นดาวพวกเดียวกันก็คือดาวห้าแปดเก้าศูนย์หรือดาวก๊กวิญญาณ ดาวมฤตยูก็จะไม่ส่งผลทำลาย แต่ก็จะได้บททดสอบเพื่อให้ตระหนักรู้ถึงการยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้นในระดับต่อไปสำหรับคนที่มีลัคนาราศีมังกรจะมีดาวหนึ่งห้าศูนย์ตรีโกณธาตุดินถึงลัคนา ถ้าเราสังเกตก็จะเห็นได้ว่าคนราศีมังกรมีดาวจรได้ตรีโกณพยากรณ์ได้ดังนี้ ดาวทำมุมกับลัคนาอยู่ที่สามราศีธาตุดิน เป็นตรีโกณที่มีลักษณะหนักแน่นมั่นคงและเป็นฝ่ายตั้งรับ ดาวอยู่ในภพตนุปุตตะสุภะ คือส่งผลถึงตัวเราผู้ใหญ่และบริวารดาวในตรีโกณคือหนึ่งห้าศูนย์เป็นดาวก๊กวิญญาณที่ช่วยอาทิตย์ที่ภพปุตตะ หมายความว่าเจ้าชะตาจะได้ทำบางสิ่งซึ่งเป็นที่ยอมรับนับถือ หรือจะมีเกียรติในภายภาคหน้า ช่วงนี้ต้องทำไปก่อน ยังไม่ส่งผลทันที แต่จะส่งผลเป็นความภาคภูมิใจตามมา หรือทำนายอีกอย่างได้ว่า บุตรหลานบริวารลูกน้องของเราจะได้รับการยกย่องมีเกียรติและมีคนปรบมือให้
ช่วงที่สอง ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุล คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะตรีโกณถึงราศีตุล ราศีกุม และราศีมิถุน ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวอังคาร พุธ และเสาร์ เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดาวอังคารจรที่ราศีมิถุนไม่มีทำเนียบ ตกอยู่ในภพอริการโคจรปกติ ทำนายได้ว่าเจ้าชะตาไม่อยากทำอะไร เพราะว่าเห็นอุปสรรคอยู่ตรงหน้า ถ้าจะทำก็ต้องเหนื่อยยาก เพราะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆ ทีนี้เรามาดูถ้าดาวเดิมเราของเราอังคารดี ถึงแม้เราจะเหนื่อยหน่อยแต่ทำไปนะคะ งานก็ยังสำเร็จได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าดวงเดิมของเราอังคารเสีย ก็หมายความว่าเราไม่อยากทำ เราไม่ทำเพราะว่ามองไปก็ปัญหาทั้งนั้น เราจึงทำไม่ได้ค่ะ วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพุธจรอยู่ราศีตุลไม่มีทำเนียบ ตกภพกัมมะการโคจรปกติ ทำนายได้ว่าเราจะทำงานด้วยวาจา มีเรื่องงานต้องเจรจา ต้องตกลงและพูดคุยกัน ถ้าหากเดิมดาวพุธของเราในดวงกำเนิดเป็นดาวที่ดี การคุยงานก็จะได้ผลดี ตกลงกันแล้วทำได้อย่างคุ้มค่า แต่ในทางกลับกัน ถ้าพุธเดิมของเราเสีย เราจะได้พูดคุยติดต่อสื่อสาร ได้เจรจาเรื่องงาน คุยงานแล้วก็ไม่สำเร็จ ทำให้เกิดอาการหัวเสียขึ้นมาได้ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลได้ทำเนียบนิด อยู่ในภพกัมมะการโคจรปกติ จึงทำนายได้ว่าจะได้ทำงานที่มีเกียรติ มีคนยอมรับนับถือจากสิ่งที่เรากระทำ แต่ก็ไม่มากนักนะคะ เพราะว่าได้ทำเนียบแค่นิด ทีนี้เราก็ดูว่าดาวเดิมของเราอาทิตย์ดีหรือไม่ ถ้าอาทิตย์เราดีเราก็จะได้รับเกียรติ มีคนยอมรับนับถือในสิ่งที่เราทำในหน้าที่การงานที่เราได้รับ แต่ถ้าอาทิตย์เดิมของเราเสีย ทำไปอย่างดีก็มีแค่คนปรบมือให้ต่อมาดูดาวเสาร์ในราศีกุมนะคะ ได้ทำเนียบเกษตรอยู่ในภพกระดุมพระโคจรพัก ทำนายได้ว่าหาเงินง่ายช่วงนี้ไม่เครียดไม่ทุกข์ในเรื่องเงิน ต่อมาเราก็มาดูเทียบนะคะว่าดาวเสาร์ของเราในดวงกำเนิดเดิมดีหรือเสีย ถ้าเสาร์ดีเราก็จะหาเงินหาทองได้ง่ายๆไม่ยากลำบาก ได้มาแล้วก็มั่นคงยั่งยืน เพราะว่าดาวได้ตำแหน่งเกษตร แต่ถ้าเสาเดิมของเราเสียเราก็แค่หาเงินง่ายกว่าแต่ก่อนนะคะ
ช่วงที่สาม ดาวอาทิตย์จะจรอยู่ที่ราศีพิจิก คือช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิก จะตรีโกณถึงราศีพิจิก ราศีมีน และราศีกรกฎ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์ คือดาวเกต อังคาร พุธ และราหู เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราดูดาวเกตนะคะ จรอยู่ที่ราศีพิจิก อยู่ที่ภพลาภะการโคจรปกติ ทำนายว่าเราจะมีลาภหรืออุบัติเหตุเล็กน้อย เกิดเหตุแบบปัจจุบันทันด่วน หรือมีบุญช่วยให้เกิดความสำเร็จ ในการทำนายดาวเกตเราก็ไม่ต้องดูนะคะว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนา เพราะว่าเกตท่านเป็นดาวบุญ มีลักษณะช่วยเหลือเกื้อหนุน เมื่อตกเรือนชะตาใดก็ช่วยในเรื่องนั้น เมื่อร่วมราศีกับดาวใดก็ช่วยดาวดวงนั้น วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราดูดาวอาทิตย์นะคะ จรอยู่ที่ราศีพิจิก อยู่ที่ภพลาภะไม่มีทำเนียบการโคจรปกติ ทำนายได้ว่าจะได้รับความสำเร็จจากสิ่งที่เรากระทำ ต่อมาเราก็มาดูว่าอาทิตย์เดิมของเราเนี่ยดีหรือเสียนะคะ ถ้าอาทิตย์เดิมของเราดีพื้นดวงดี เราจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอย่างมาก มีคนมายกย่องให้เกียรติ แต่หากเดิมอาทิตย์เสียนะคะ ก็มีคนปรบมือให้ ต่อมาดูดาวอังคารจรอยู่ที่ราศีกรกฎได้ทำเนียบนิดภพปัตตนิการโคจรปกติ ทำนายว่าเจ้าชะตาจะได้ไปเที่ยวสนุกสนานกับคนรัก ต่อมาดูนะคะ น้ำหนักของดาวอังคาร ถ้าเดิมอังคารดี เราก็จะได้ออกไปเดินทางท่องเที่ยวและมีกิจกรรมอย่างสนุกสนาน แต่ถ้าเดิมอังคารเสียก็หมายความว่าเราจะได้ไปเที่ยวใกล้ๆ ไปนิดๆหน่อยๆ หรือแค่ไปเที่ยวในที่ที่ไปเป็นประจำ ต่อมาดูดาวพุธนะคะ จรอยู่ที่ราศีพิจิกไม่มีทำเนียบ อยู่ในภพลาภะการโคจรมน ทำนายได้ว่าหลายสิ่งที่รับปากแล้วทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำ ต่อมาก็มาดูน้ำหนักของดาวพุธว่าเดิมพุธของเราดีหรือเสีย ถ้าหากพุธดีรับปากแล้วไม่ทำแต่ก็ไม่เสียหายรุนแรงอะไร แต่ถ้าพุธเดิมเราเสียสิ่งที่เราผิดคำพูดไป หรือสิ่งที่คนมาผิดคำพูดกับเรา จะก่อให้เกิดความเสียหายเป็นเรื่องร้ายแรงขึ้นมาได้ต่อมาดูดาวราหูนะคะ จรอยู่ที่ราศีมีนไม่มีทำเนียบ อยู่ในภพสหัชชะการโคจรปกติ ก็ทำนายได้ว่าช่วงนี้เจ้าชะตารักเพื่อน หรือไม่ก็มีเพื่อนนำปัญหามาให้แก้ไข ทีนี้จะดีร้ายก็ต้องไปดูราหูเดิมของเรานะคะ ว่ามีน้ำหนักอย่างไร ถ้าเดิมราหูของเราดีก็หมายความว่าช่วงนี้เชื่อเพื่อนรักเพื่อนแล้วส่งผลดี แก้ปัญหาให้เพื่อนได้สารพัด แต่ถ้าราหูเดิมของเราเสียก็หมายความว่าเชื่อเพื่อนแล้วพังเลย ปัญหาเพื่อนเอามาให้แก้ก็แก้ไม่ตกค่ะ ต่อมาเราเห็น หนึ่งสามสี่แปด เป็นตรีโกณธาตุน้ำนะคะ เป็นตรีโกณปัตตนิถ้าเราสังเกตเห็นก็จะเห็นว่าคนราศีมังกรเนี่ยมีดาวจรเข้ามาได้ตรีโกณพยากรณ์ได้ดังนี้ ดาวทำมุมกับลัคนานะคะ อยู่สามราศีธาตุน้ำ มีลักษณะเยือกเย็นและปรับตัวไปตามสถานการณ์ ทีนี้มาดูภพของตรีโกณเป็นภพสหัชชะปัตตนิลาภะ คือส่งผลถึงพี่น้องคนรักและความสำเร็จ หรือว่าถ้าแปลเป็นคนก็คือเพื่อนๆก็ได้หุ้นส่วนนะคะ หรือสิ่งที่ได้รับ ดาวในตรีโกณเนี่ยเป็นหนึ่งสามสี่แปดนะคะ เป็นดาวที่ไม่ได้ก๊กไม่ได้เหล่านะคะ มีดาวถูกกันเพียงคู่เดียวก็คือสามแปดเป็นคู่ธาตุลมที่สหัชชะปัตตนินั่นก็คือเพื่อนและคนสนิทของเราจะขยันหาเงิน หยิบจับทำอะไรก็สำเร็จเป็นเงินเป็นทองได้ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งนะคะ คือหนึ่งสี่แล้วก็พุธเดินมนอยู่ที่ภพลาภะจะทำให้ผลที่ได้รับจากเอกสารสัญญาจะต้องล่าช้าออกไป หรือจะไม่ได้รับตามสัญญานั้นๆ
ช่วงที่สี่ ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู คือวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู จะตรีโกณถึงราศีธนู ราศีเมษ และราศีสิงห์ จากรูปเราจะเห็นได้ว่าไม่มีดาวที่ได้รับแสงจากดาวอาทิตย์
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกร ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนูภพวินาศะการโคจรปกติ ทำนายว่าเจ้าชะตาจะถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง มีคนใส่ร้าย หรือทำให้เกียรตินั้นพินาศเสียหายไป ต่อมาเราก็มาดูนะคะว่าถ้าพื้นดวงเดิมของเราอาทิตย์ดี ก็จะมีแค่คนมานินทามาตำหนิติเตียน หรือเราจะได้มีเกียรติในแดนไกลแต่ถ้าหากเดิมอาทิตย์ของเราเสียนะคะ แล้วจรมาเสียอีกก็หมายความว่าจะมีเรื่องมีราวทำให้เสื่อมเสียเกียรติ มีคนให้ร้ายป้ายสี มีคนฟ้องร้องทำให้เราเสียชื่อเสียงค่ะ
ทีมงานตาณฑวะขอจบการพยากรณ์ช่วงท้ายปีไว้เพียงเท่านี้ อันที่จริงดาวจรนั้นส่งผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแค่หนึ่งในสามส่วนของชะตาชีวิต อีกสองส่วนที่เหลือประกอบไปด้วย ดาวเดิมส่วนหนึ่ง ดาวจรกระทบดาวเดิมอีกส่วนหนึ่ง เมื่อได้ดูพยากรณ์ไตรมาสสุดท้ายกันไปแล้ว อาจจะมีทั้งดีและร้าย ขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดี และมีสติแก้ไขในสิ่งที่ร้าย เพื่อใช้วิชาโหราศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต สุดท้ายนี้ทีมงานจึงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอขอบพระคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราตลอดมา สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ